สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านและรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องรายการ IT มีสาระ ช่องรายการที่มีแต่ข้อมูลข่าวสารที่แท้จริงจากหน่วยงานภาครัฐ ที่เกี่ยวข้องโดยตรงเท่านั้นข่าวปลอมข่าวเท็จข่าวลวงไม่ลงอย่างเด็ดขาดนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีอยู่ 4 ประเด็นหลักๆ ในเรื่องของการแจกเงินบัตรคนจน แจกเงินเข้าบัตรประจำตัวประชาชนกลุ่มเปราะบาง และการแจกเงินผ่านโครงการคนละครึ่งเฟส 4 รวมไปถึงการลด ส่งเงินสมทบประกันสังคม มาตรา 40 อีก 6 เดือนนะครับ ในส่วนของประเด็นแรกในวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแจกเงินผ่านโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและข้อมูลข่าวสารที่ดีและมีประโยชน์ที่สำคัญลงแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงนะครับ โครงการแรกในวันนี้ก็จะเป็นโครงการแจกเงินคนละครึ่งเฟส 4 ซึ่งบางท่านก็อาจจะพอได้รับข้อมูลข่าวสารกันมาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ล่าสุด คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติ ในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟส 4 โดยจะเริ่มมีการแจกเงินให้กับผู้ที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งเฟส 1 เฟส 2 และเฟส 3 ก่อนหน้านี้ที่เคยใช้งาน แอปพลิเคชันเป๋าตังมาแล้ว สามารถกดยืนยันรับเงินโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ได้ในแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลย โดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนอะไรใหม่ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับผม ในส่วนของผู้ที่ยังไม่เคยสมัครโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ให้สมัครผ่านแอปพลิเคชัน เป๋าตังนะครับ ซึ่งในแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยพอท่านโหลดมาติดตั้งในตัวเครื่องแล้ว มันจะมีลิงก์ให้ไปสมัครต่อในเว็บไซต์คนละครึ่ง .com หรือถ้าจะเอาง่ายๆก็เข้า Google แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์คนละครึ่ง .com ก็ได้นะครับ แล้วก็กดกรอกข้อมูลยืนยันการสมัคร ในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟส 4 นั้นจะเริ่มมีการแจกเงินให้ตั้งแต่ เดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะครับผมรวมไปถึงคนที่สมัครใหม่ก็ต้องสมัครตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของการโอนเงินให้จะโอนให้ 2 เดือน เดือนมีนาคมและเมษายน แต่จะโอนให้เดือนละเท่าไหร่ อันนี้จะต้องรอคณะกรรมการกลั่นกรองและพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ตรงนี้ก็จะต้องรอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยอีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกัน แต่ที่แน่ๆก็คือเริ่ม 1 มีนาคมนี้ถึง 30 เมษายนนี้นะครับ และนี่ก็เป็นโครงการที่ 1 โครงการคนละครึ่งเฟส 4 เริ่มใช้ได้ 1 มีนาคมนะครับผม ในส่วนของโครงการต่อไปก็จะเป็น โครงการที่หลายๆท่านคงจะ คุ้นเคยหรือคุ้นชินกันเป็นอย่างดีนะครับล่าสุดนะครับมีข่าวจากกระทรวงการคลังโดยนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวไว้ว่า โครงการคนละครึ่งเฟส 4 จะเริ่มต้นในวันที่ 1 มีนาคมถึง 30 เมษายน 65 พร้อมกันนี้กระทรวงการคลังจะต้อง พิจารณาให้เงินเพิ่มเติมกับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนประมาณ 14 ล้านคนด้วยและรวมไปถึง ผู้ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางเช่น ผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงผู้ที่ ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษและเคยลงทะเบียนโครงการเราชนะ ด้วยบัตรประจำตัวประชาชนตอนประมาณต้นปีในเดือนมีนาคมและเมษายนที่ผ่านมาในปีพ.ศ. 2564 ว่า กลุ่มนี้ก็จะได้รับสิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนอีก2ล้านรายนะครับในส่วนของบัตรประจำตัวประชาชน2ล้านรายในส่วนของบัตรคนจน14ล้านรายก็จะมีการแจกเงินให้กับบัตรคนจนแจกเงินเข้าบัตรประจำตัวประชาชนกลุ่มเปราะบางที่เคยลงทะเบียนผ่านโครงการเราชนะในเดือนมีนาคมและเมษายนปี 64 อีกประมาณ16ล้านรายเป็นโครงการคู่ขนานกันไปนะครับซึ่งที่ผ่านมาการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จะทำเป็นแพ็กเกจทั้งการให้วงเงินตามมาตรการคนละครึ่งการให้เงินเพิ่มเติมหรือ การให้เงินเพิ่มกับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและกลุ่มเปราะบาง มาตลอดทุกครั้งซึ่งครั้งนี้ก็จะพิจารณาไปพร้อมกับมาตรการดำเนินมาตรการโครงการคนละครึ่งระยะที่4ด้วยนะครับผมหรือโครงการคนละครึ่งเฟส 4เนื่องจากได้รับ ผลกระทบจาก ไวรัสโควิด -19 รอบใหม่เหมือนกันนะครับสำหรับการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง นั้นก็จะเริ่มลงทะเบียนได้ตั้งแต่1มีนาคมเป็นต้นไปนะครับในส่วนของโครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้นยังไม่ผ่านการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีเนื่องจากเลขาธิการสำนักนายกรัฐมนตรีต้องรอความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ครบถ้วนก่อนแต่เชื่อว่าจะไม่มีผลกระทบกับสิทธิ์ต่างๆที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับโดยยังคงใช้สิทธิ์ต่อไปได้เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงจนกว่าจะมีการลงทะเบียนรอบใหม่นะครับซึ่งการลงทะเบียนรอบใหม่เบื้องต้นจะนำรายได้ส่วนบุคคลมาพิจารณาแต่ละบุคคลจะต้องมีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี 2. จะนำรายได้ครัวเรือนมาพิจารณานั่นก็คือ ครัวเรือนของท่านจะต้อง มีรายได้ไม่เกิน 200,000 บาทต่อปีหลังจากที่ลงทะเบียนแล้วผ่านการพิจารณาแล้วเปลี่ยนมาใช้บัตรประจำตัวประชาชนแทน ทุกคนนะครับผมคนเก่าคนใหม่ คนเก่าก็คือคนที่เคยมีบัตรคนจนเดิมก็จะต้องถูกลบออกทั้งหมดและจะต้องมาลงทะเบียนใหม่นะครับหลังจากนั้นถ้าผ่านเกณฑ์ก็จะต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนแทนบัตรคนจนเดิม ทั้งหมดนะครับผมในส่วนของ โครงการนี้นะครับตอนนี้ตามที่ผมแจ้งไปคลังยังแจ้งว่า ยังไม่ผ่านการพิจารณาของครม.นะครับผมยังคงต้องรอคณะกรรมการตัดสินกลั่นกรองกันให้ดีอีกครั้งและจะประกาศวันเปิดลงทะเบียนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งซึ่งถ้ามีวันเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ผมจะรีบนำมาบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันและรวมไปถึงวันแจกเงินเข้าบัตรคนจนวันแจกเงินเข้าบัตรประจำตัวประชาชนกลุ่มเปราะบางจะได้รับวันไหน ถ้ามีข้อมูลผมจะรีบนำมาเสนอนะครับผมและสำหรับโครงการสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของโครงการลด การส่งเงินเข้าประกันสังคมในส่วนของ ผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 40 ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทางภาครัฐได้ ให้เราไปสมัครประกันสังคมรับเงินเยียวยาในช่วงเดือนสิงหาคมและกันยายนของเดือน 64 ที่ผ่านมาบางท่านอาจจะบอกว่า ไม่ได้ส่งแล้วบางท่านอาจจะบอกว่าก็ส่งอยู่ปกติซึ่งถ้าใครที่ยังส่งอยู่ปกติหรือคนที่ไม่ได้ส่งมาสักระยะหนึ่งแล้วในเดือน มกราคมถึงมิถุนายนนะครับจะมีการลดการส่งเงินสมทบประกันสังคมมาตรา 40 6 เดือนเต็มๆเลยนะครับสำหรับอัตราการส่งเงินสมทบตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมิถุนายนทางเลือกที่ 1 จากอัตราสมทบเดิม70 บาทต่อเดือนอัตราสมทบใหม่ 6 เดือน มกราถึงมิถุนา จ่ายเพียง42 บาทต่อเดือนเท่านั้นจากเดิม70 บาทนะครับทางเลือกที่ 1 ทางเลือกที่ 2 จากเดิม ส่งเงินสมทบ100 บาทต่อเดือนอัตราส่งเงินสมทบใหม่มกราถึงมิถุนายนจ่ายเพียง60 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ และทางเลือกที่ 3 อัตราส่งเงินสมทบเดิม300 บาทต่อเดือน ส่งเงินสมทบตั้งแต่เดือนมกราถึงมิถุนายน 65 เป็นเพียงแค่เดือนละ180 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับสรุปมาตรา 40 ทางเลือกที่ 1 มกราถึงมิถุนาทางเลือกที่ 1 จ่าย70 บาท ทางเลือกที่ 2 มกราถึงมิถุนาจ่าย60 บาทต่อเดือนทางเลือกที่ 3 มกราถึงมิถุนา65 จ่าย180 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับผมและทั้งหมดนี้ก็เป็นรายละเอียดการแจกเงินเข้าบัตรคนจนการแจกเงินผ่านโครงการคนละครึ่งและการแจกเงินเข้าบัตรประจำตัวประชาชนกลุ่มเปราะบาง ในส่วนของวันแจกเงินจะมีวันแจกเงินวันไหน รัฐจะนำเข้าครม.เมื่อไหร่ อันนี้เดี๋ยวผมจะนำข้อมูลมา แจกแจงรายละเอียดให้กับท่านได้รับชมกันอีกครั้งหลังจากที่มีมติคณะรัฐมนตรีออกมานะครับผมและในส่วนของการลดส่งเงินสมทบประกันสังคมมาตรา 40 ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องจริงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของภาครัฐโดยตรงนะครับผมยังไงแล้วถ้าท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและข้อมูลข่าวสารที่ดีและมีประโยชน์สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ